สวัสดีครับร้าน Pinto_wat สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มีเจ้า Pioneer Empire นะครับ ส่งมาแก้จุดที่มีปัญหาใส่จระบีเฟือง อ่าโอเคจุดที่มีปัญหาเดี๋ยวมาไล่เช็คกันก่อนนะครับผมนะ อืมตัวนี้ หมุนแล้วก็มีเสียงนะ นะฮะ แล้วก็ ความหนืดก็ค่อนข้างต่ำครับผมนะฮะ โอ้หมุนไม่ไปเลย เดี๋ยวมา แกะเช็คดูปัญหากันก่อนนะครับว่าข้างในปัญหามีอะไรบ้างนะนะครับ นะเดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยนะครับผม
ครับมาดูเจ้า Pioneer Empire นะครับผมตัวนี้ เวลาหมุนนะครับมีเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลอง test โดยการถอดตัว spool ออกนะครับแล้วหมุน test ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ยังมีเสียงอยู่นะครับแสดงว่าเกิดจากระบบภายในแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามา ถอดหรือดูก่อนนะครับผมนะครับ เริ่มถอดชุดแขนครับผมถอด Star Drag ครับผม ตัวนี้เหมือนลองแหวนกดเบรกผิดมาด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูสภาพภายในกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จระบีค่อนข้างแห้งครับผม มา test เสียงเฟืองดูครับผม อืมไม่ใช่เสียงที่เราได้ยินนะครับ มาดูชุดเฟืองขับตัวหนอนนะครับ นี่เกิดบริเวณนี้แน่นอนนะครับผมมีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราถอดมาเช็คทีละ จุดก่อนนะครับ เช็คชุดเฟืองตัวหนอนครับผมตัวนี้หมุนค่อนข้างหนืดๆครับ เรามาเช็คลูกปืนใต้เสาครับตัวนี้ไม่มีเสียงนะครับ ตัวนี้น่าจะผ่านนะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คดูตำแหน่งเขาควายบ้างนะครับ ว่ามีการสึกหรอหรือเปล่านะครับ ชุดเขาควายก็ปกติครับผม เวลาหมุนก็หนืดๆอยู่นะครับทั้งๆที่ไม่มีเขาควายนะครับ แต่จุดที่สังเกตนะครับตัวกิฟนะครับ มันจมฝังลงไปข้างในนะครับ จุดที่เจอฝาครอบเฟืองตัวหนอนมันเข้าไม่สุดด้วยนะครับนี่ เราใช้มือดันนะครับกัด เข้าสุดไปแล้วนะครับผม หมุนลื่นขึ้นมาเยอะเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปัญหาจากตัว กิฟล็อกนะครับน่าจะ ใส่ไม่ถูกนะครับผม ตามสเปคต้องมีแหวนซิมสองแผ่นนะครับ เพื่อไม่ให้ตัว กิฟหลุดเข้าไปข้างในนะครับผมเดี๋ยวเราเพิ่ม ตัวแหวนแล้วก็ใส่กิฟล็อก test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับ ลองประกอบชุดเสานะครับ แล้วหมุนนะครับผม เทสดู เสียงหายไปเลยครับผม ตัวนี้ นะฮะ โอเค น่าจะปิดจ็อบครับผมนะครับ ก็เติมจาระบี น้ำมันให้ นาๆก่อนนะครับผมนะฮะ ปิดฝานะครับ ส่วนลูกปืนนะครับ ถอดมาล้างแล้วก็เติมน้ำมันไปใหม่นะครับ ทั้งแกนสปูลแล้วก็ฝาปรับหน่วงให้นะครับผม จะได้ ลื่นๆปื๊ดๆนะครับ เวลาได้ลอกกลับไปใช้นะครับผม หยอดน้ำมันให้เรียบร้อยครับผม ประกอบลูกปืนเข้ากับฝาปรับหน่วงนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มประกอบได้เลยครับผมนะครับ ประกอบชุดเสาครับผม ตัวนี้ใส่แหวนรองสปริงกดเบรกให้ใหม่นะครับ เรียงใหม่ให้ถูกต้องนะครับผม ใส่สตาร์แดกครับผม ใส่แขนล็อกน็อตให้เรียบร้อยครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนหลังการแก้ปัญหาไปนะครับผม Pioneer Empire ครับผม มาดูระบบความลื่นครับ อ่า ลื่นแล้วครับ ไม่มีเสียงนะครับ ความลื่นของสปูล โอเคเลยครับผมนะฮะ โอเค ปิดจ็อบครับ ใช้งานยาวๆได้เลยครับ ขอบคุณครับผม